สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ตาโอ๊กได้มาเฮ็ด ต้นหยังก่อนนะ
ต้นกฐินต่อยอดกฐิน
ต้นกฐินกับ ยายบุญครับ เฮ็ดอยู่บ้านผมเองครับ
โซ่เนี่ยโซ่เนี่ยขอบเห็นสวยปะขอบ
สวยป่ะครับ
ยกขึ้นสูง
สวยมาก
สวย ต่อยอดต่อยอดพี่น้อง
ต่อยอดน้ำกันนะครับเด้อมื้ออื่นสิเพิ่นก็เจ้าก็สิไปทอดแล้วอยู่วัด
ทอดมืออื่นจ้าสมทบมืออื่น
วัดอีหยังก่อน
สำนักสงฆ์
มันบ่แม่นวัดครับเป็นสำนักสงฆ์
ดอยเทพนิมิตร
สำนักสงฆ์ซอย
ดอยทอดดอยเทพนิมิตร
ดอยเทพนิมิตร
เออหลังศาลเจ้าพ่อเสือ
มีเจดีย์นำผมเคยขึ้นไปแล้วหลังศาลเจ้าพ่อเสือครับ ป่าตองนะครับ
ถ้าผู้ใดมาป่าตองก็ไปสักการะกราบไหว้ก็ได้
มีเจดีย์ด้วย
ศาลเจ้าพ่อเสือ เจดีย์งามงามเด้พระปฐมเจดีย์อย่างสวยเลย
เจดีย์งามงาม เฮ็ดพึ่งแล้วครับตอนนี้เฮ็ดพึ่งเสร็จ
กับนี้ FC ของยายบุญบริจาคมา
FC เยอะของยายบุญบริจาคมาหลายคนครับ
คนละ200คนละ500
ตามศรัทธาครับ
ตามกำลังปัจจัย
ตามกำลัง โอ้อันนี้คือใส่หลายดอก
นะได้เลยบนยัง3 ดอก
สวยสวยสวย
มาบุญน้ำกันเด้อบอกกันนะ
มาบุญน้ำกันนะครับเด้อมืออื่นครับมืออื่น
ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกัน
ถ้าผู้ใด สิไปน้ำกันมืออื่นก็ได้เด้อครับ8
บอกเก่งเนาะ
โมง 9 โมงไปเจอกันอยู่วัดเด้อครับไปเจอกันอยู่สำนักสงฆ์เด้อครับ
กินลงทาน
มีโรงทานพร้อมนะครับ
ลงทานแล้วนะ บ่เป็นบ่ท่าน บ่เป็นบ่ บ่ว่าเป็น
ว้า
โซบอกว่าเป็น
โอ้ก็บ่ค่อยเก่งครับ
ยายมาเม่นว่าเล่า งมง่ายแล้วหนึ่ง <laughs> ไอ้นี่
ผู้ใด
ไอ้จ้า
งมง่ายหมายความว่าจังได
FC ว่า FC ว่า
เด้
FC ว่าไอ้ตางมง่ายงมง่ายหยังบุ
เด้ อ่ะสำนี้ละเนาะ สำนี้ละครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับมื้ออื่นเจอกันอยู่
เอื้อนเอาบุญมาฝาก สำนักสงฆ์
สำนักสงฆ์นะครับเด้อ
ดอยเทพนิมิตร
ดอยเทพนิมิตร
หลังศาลเจ้าพ่อเสือบอกพิกัดมันนะ
หลังศาลเจ้าพ่อเสือ
ป่าตอง
บาตองครับ บ๊ายบาย
บอกว่าเก่งพี่น้องเราบอกว่าเก่ง
สวัสดีครับ
แต่การกระทำก็โอเค